สวัสดีครับผมตีที่ดินถูกบอกด้วยครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับใครที่กำลังมองหาที่ดินนะครับสำหรับทำบ้านพักตากอากาศนะครับอยู่ติดภูเขานะครับบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นนะครับรอบๆส่วนใหญ่จะเป็นสวนผลไม้เป็นสวนมะยงชิดนะครับแล้วก็สวนมะม่วงนะมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับอากาศดีนะครับเพราะว่าอยู่ติดกับภูเขาเลยนะครับมองไปด้านไหนก็คือเห็นภูเขารอบเลยนะสำหรับหน้าแปลงทางเข้าที่ดินนะครับจะติดถนนลาดยางเลนสวนนะครับห่างจากถนนใหญ่สี่เลนประมาณ2กิโลนะครับเข้ามาประมาณ10เมตรได้นะครับเนี่ยเดินมาก็ถึงแล้วนะครับ ถนนจะกว้างประมาณ7เมตรนะครับในโครงการนะสถานที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินนะครับจะมีวัดคีรีวันนะครับประมาณ2กิโลนะเขื่อนขุนด่านสวนลุงเล็กก็ประมาณ13กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับขนาดเนื้อที่นะครับเริ่มต้นที่100ตารางวาไปจนถึง1ไร่1งานนะครับราคาขายนะครับตารางวาละ 7,000 บาทนะครับผม ราคานี้คือฟรีค่าโอนภาษีให้นะครับที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงทุกแปลงนะครับมีไฟฟ้าน้ำประปานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมีเพื่อนบ้านอยู่รอบๆเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปลี่ยวนะครับเพราะว่าอยู่บนเขานะ ใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับรีบเลยนะครับเพราะว่ามีแค่7แปลงนะครับสามารถติดต่อได้ที่รายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องที่ดินถูกบอกด้วยของเรานะครับหากพี่ๆดูแล้วชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามช่องที่ดินถูกบอกด้วยของพวกเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับชมนะครับที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ในอนาคตครับซื้อขายที่ดินอย่าลืมนึกถึงที่ดินถูกบอกด้วยครับ ขอบคุณครับ